เป็นกิ่งไม้ครับไม่ใช่ครับ เป็นพญางูเขียวจริงๆสาธุเด้อสาธุมื้อนี้ อุขามากอะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับเป็นพญางูเขียวจริง <laughs> เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับต้องรีบเดินครับรีบเดินอุ้ย ครับท่านผู้ชมครับอธิษฐานปั๊บเพิ่นก็บินมาแล้วครับ <laughs> ครับมาแล้วครับแสดงว่า หลวงพ่อมหาโชคต้องไปทั้งพุ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับพ่อครับ หลวงพ่อมหาโชคครับนั่นนะครับสาธุสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะผมสิพาท่านผู้ชมครับไป ขอโชคครับ กับ หลวงตา มหาโชคครับครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นทางขึ้นไปนะครับเนาะ เข้าไปหาหลวงพ่อมหาโชคครับ ซึ่ง การได้มีชาวบ้านครับ ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นทีเดียวครับสมกับฉายาเพิ่นนะครับเนาะเป็นหลวงพ่อมหาโชคนะครับเนาะ ซึ่งหลวงพ่อมหาโชคครับเพิ่นก็ได้ นั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในป่าลึกป่า ครับ เป็นตะยานนะครับเนาะ ถ้าหากว่าผาดตกลงไปนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมกับบ่ฮู้ว่าใน ลำคลองนี่จักสิมีแค่หรือบ่มีนะครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็เคยเห็นครับ เป็นจระเข้ ขนาดใหญ่นะครับเนาะที่ลำคลองแห่งนี้ ครับท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ยผมนึกว่าแค่ครับบ่แม่นครับปาด ตามมาครับท่านผู้ชมครับอึ๊บเดินมาด้วยกันครับเนาะ ไม้ขึ้นมาขวางทางครับเอาไม้ออกก่อนครับท่านผู้ชมเอาไม้ออกก่อน สาธุสาธุอึ๊บ นี่นะครับเนาะเป็นทางเดิน เพื่อที่จะข้ามไปหาหลวงพ่อมหาโชคครับ นี่เป็นทางขึ้นครับตอนที่ไก่สีหอดครับเนาะ อุ้ยเกือบจะแล้วครับท่านผู้ชมเกือบ ผมรู้สึกว่าเห็นปลา อยู่ในนี่ครับใช่ละ เห็นบ่ น่าจะเป็นปลาทองครับท่านผู้ชมครับ อาศัยอยู่เนี่ยนะครับเนาะ ปลาสาธุสาธุ หรือว่าเป็นปลาโชคลาภโอ้ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ สาธุเด้อสาธุ ถ้าหากว่าเป็นปลาโชคลาภปลาเจ้าที่เจ้าทาง มื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ก็ขอให้ลูกได้มีโชคมีลาภเพื่อสินำไปฝากไปตอน FC สาธุเอาละครับเพิ่นไปแล้วครับสงสัยสิเป็นปลามหาโชคครับสีทองนะครับเนาะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเนาะตามมาด้วยกันอึ๊บอุ้ย อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้วนะครับเนาะ ในสิพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปแล้วครับ อึ๊บ เป็นรูอย่างป้าดครับ เป็นหูบักจี้นะครับ ตัวอีหยังโน่ครับนะ หรือว่าเป็นงูครับอ่ะ ถอยถอยครับถอยถอย อันตรายนะครับถอยถอย รู้สึกว่าสิเป็นงูเห่าครับถอยก่อนอึ๊บ หมูเห่ากับจงอางนะครับ อึ๊บอุ้ยสาธุสาธุ อุ้ยอุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมา ถึงฝั่ง ที่หลวงพ่อมหาโชคเพิ่น ปฏิบัติธรรมอยู่นะครับเนาะ ตามหากันครับ อึ๊บ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นทางเข้าไปหาหลวงพ่อ มหาโชค มีแต่ป่าครับท่านผู้ชมครับ อุ๊ย ผมว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางต้องบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ สาธุเด้อสาธุเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายมื้อนี้ลูก เขามาหา หลวงพ่อมหาโชค ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ข้าสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นครับเดินทางต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงเป็ดเสียงห่านครับมาแต่ไสนอมันอึ๊บ นกยังบินไปเมื่อกี้นี่ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ เป็นตาย่านแต่ละบาด อุ้ย ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา แม่นทางนี้บ่น้อบาดนี่ หลวงพ่อมหาโชค ก็ได้ยินแต่ชาวบ้านนะครับ เพิ่นว่าหลวงพ่อนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นหนีน้ำท่วมมาครับมาปฏิบัติธรรม อยู่ที่ป่า วัดเพียน้ำเนาะครับเนาะ มาปฏิบัติธรรมอยู่มื้อนี้ ผมก็เลย ตามมาครับ เพื่อสิได้นำโชคนำลาภงวดประจำวันที่1เนาะครับเนาะ นี่แหละเดือนมีนาครับปี68เพื่อสิได้ไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมนะครับ ให้เป็นแนวทาง ตามมาครับ อย่างนั้น ตัวเขียวๆคืองูตระบาด เป็นงูเขียววะนะ อุ้ยยะ เป็นตะยานแท้ หรือว่าเป็นงูเขียวครับ จ้า เป็นงูเขียวอีหลีครับท่านผู้ชม ยะ สาธุสาธุ เฮ้ย อุ้ย สาธุเด้อเป็นพญางูเขียวครับท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผมกะนึกว่าเป็น กิ่งไม้ครับไม่ใช่ครับ เป็นพญางูเขียวจริงๆสาธุเด้อสาธุมื้อนี้ ผู้ขามากอะ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับเป็นพญางูเขียวจริง <laughs> ไปแล้ว สาธุเด้อสาธุอุ้ย อุ้ย ตกใจหมดอุ้ยก็เป็นพญางูเขียวเจ้าที่เจ้าทาง ก็ต้องขออนุญาตเด้อมื้อนี้ลูกบ่ได้มาลบหลู่โอ้ยไปแล้วครับตกใจหมดครับเนาะ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับต้องรีบเดินครับรีบเดินอุ้ย ว้าเสียวครับท่านผู้ชมครับรีบเดินครับเนาะรีบเดินรีบเดิน ไป <laughs> เอียงเป็นเอียงนะครับ บอบฟอบแวมแวมครับเมื่อกี้นี้ ครับท่านผู้ชมครับคันผู้ใดบ่เคยเข้าป่าก็สิบ่ฮู้นะครับเนาะ เจอสิ่งต่างๆแล้วครับบ่ว่าสิเป็นสัตว์ประหลาดบ่ว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่านะครับเนาะ เอ๊ะก็คือผมได้บอกกล่าวไปแล้วครับจังได๋เพิ่นคือมักมาหยอกมาหลอกครับ หรือว่าเพิ่น แสดงให้ฮู้นะครับเนาะ ว่าเพิ่นเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาสาธุเด้อบ่ได้ลบหลู่รบกวนอีหยังเด้อมื้อนี้ ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงโปรดอภัยเด้อถ้าหากว่าลูกเฮ็ดหยังบ่ดีเฮ็ด อิหยังก็ตามที่มันผิด คันลองของธรรม เงียบสงบนะครับเนาะเงียบสงบครับเอาละครับตามมาครับตามมา บ่คิดบ่ฝันสิเจองูครับเนาะแต่ว่าเป็นนางพญางูเขียวเมื่อกี้ครับเพิ่นกลับบ่ทำลายนะครับ เพิ่นแล่นขึ้นไปแบบรวดเร็วนะครับเนาะ ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ ปาด อันตรายจริงๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ เนี่ยครับเป็นผีเสื้ออยู่หรอปาด นี่นะครับมาย่ำไหนย่ำนั้นเนาะครับเนาะ นำทางตลอดเวลาครับเวลาผมหาหลวงพ่อหลวงพี่เห็นครับเห็นครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มื้อนี้โลกกับเขามาหาหลวงพ่อมหาโชคก็ขอให้ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาจงนำทางด้วยเถิดสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าเพิ่นไปทางคุณนะครับเนาะ ตามเพิ่นไปครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เขามาในป่า ก็จักสิอาศัยจักสิถามไผเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีคนให้ถาม ก็ต้องถามพวกสัตว์ต่างๆที่เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาครับ เสียงกาก็ฮ้องครับจากอีหยังเป็นอีหยังนะครับท่านผู้ชมครับไป ตามมาครับ <laughs> ยังไปอุ้ยอุ้ย บินไปทางพุ่นเรา เพิ่นบินตัดหน้าครับเมื่อกี้นี้ หรือว่า เพิ่นบอกทางบ่หรือจังได นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นทาง เข้า มาหาหลวงพ่อมหาโชคนะครับ มันนี่แหละครับคงจะได้โชคครั้งยิ่งใหญ่ ก็จะนำไปฝากท่านผู้ชม อย่างทางต้นไม้ละบาดคือเต็นดองแดงดองแดงทละบาดนี่ ป๊าดหรือว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาอีกครับพูด พูดพูด ดองแดงดองแดงครับท่านผู้ชมครับเต็มไปหมดเลยครับ แสดงว่าป่าแห่งนี้นะครับเนาะก็อุดมสมบูรณ์ สงสัยเป็นเขตอภัยทานครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด เจ้าป่ามีโตยังไงครับท่านผู้ชมครับพุ่นพุ่นพุ่น กระโดดจ้องแยงจ้องแยงเนาะครับเนาะ สาธุสาธุ เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย มื้อนี้ลูกเขามาหาหลวงพ่อมหาโชคเด้อบ่ได้มาลบหลู่ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จงเข้าใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางเด้อสาธุสาธุ ถ้าหากว่า ผู้ข้า สิมีบุญ มีวาสนาก็ขอให้ ผีเสื้อจง ออกมานำทางให้ผู้ข้า ได้เข้าไปพบไปพ้อกับหลวงพ่อ มหาโชคด้วยเถิดสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับอธิษฐานปั๊บเพิ่นก็บินมาแล้วครับ ครับมาแล้วครับแสดงว่า หลวงพ่อมหาโชคต้องไปทั้งพุ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ตามผีเสื้อไปนะครับเนาะแต่ละ อย่าบินเร็วเลยที่ละ บินช้าๆหน่อย ทาอยู่หันละทาอยู่มองต้นไม้อะนะ นั่นละทาอยู่หันเด้อ ไปทางไหนต่อก็ ขอความกรุณาบอก ให้ตรงๆเด้อพุ่นไปทางพุ่นละไป โอ้ครับไปทางพุ่นครับ เพิ่นถ่าอยู่หันเองเนาะครับเนาะ รออยู่ตรงนี้ ไปทางไหนต่ออีก พี่ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว เอาแล้วครับไปทางพุ่นครับเอาแล้วครับพ่อแล้วครับแสดงว่าพ่อแล้วครับสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับพ่อแล้วครับ หลวงพ่อมหาโชคครับนั่นนะครับสาธุสาธุซึ่งเพิ่นนั่งวิปัสสนากรรมฐานครับอยู่ตรง ต้นเอียงงอผมก็บ่ฮู้แล้วเนาะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับเอาละครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันสาธุเด้อสาธุหลวงพ่อ ปาด นำหาจนเมื่อยหลวงพ่อเอ้ย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ผีเสื้อก่อนนะครับเนาะ ที่เพิ่น เมตตา ได้พาผู้ข้าได้มาพบกับหลวงพ่อมหาโชคแสดงว่างวดนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตนะครับเนาะ ในป่าแห่งนี้ครับก็มีไก่ป่าหลายตัวครับท่านผู้ชมครับปาด ไก่ป่าก็ได้มาอาศัยอยู่หมู่นี้เพราะว่าหลวงพ่อมีความเมตตา ไก่ป่าก็เลยได้มาอาศัยอยู่กับหลวงพ่อครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจอแล้วครับหลวงพ่อมหาโชคครับ ปาดสาธุเด้อไก่ป่ามื้อนี้บ่ได้มารบกวนเด้อ มาเพื่อสิเข้ามากราบไหว้ย่าพ่อ มหาโชค เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผ้าจีวรครับ ขยับไปขยับมาครับ แสดงว่าหลวงพ่อมหาโชคเพิ่นรับรู้ครับรับทราบสาธุสาธุนี่นะครับเป็นผีเสื้อตัวนี้นะครับเนาะ ที่เพิ่น มานำทางให้ผมเนี่ยเจอกับย่าพ่อมหาโชคครับนี่ครับเป็นผีเสื้อตัวนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ เพิ่นกลับไปแล้วครับเพิ่นกลับไปแล้วเนาะ มากราบไหว้หลวงพ่อมหาโชคนำกันเนาะ สาธุเด้อหลวงพ่อมื้อนี้ผู้ข้าได้เดินทางเข้ามาหาหลวงพ่อมหาโชค ก็มีเรื่องเดือดร้อนเด้อหลวงพ่อ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเห็นสังเกตกิ่งไม้อยู่ ข้างๆศีรษะหลวงพ่อขยับไปขยับมาครับ แสดงว่าหลวงพ่อเพิ่นรับรู้ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเฮ็ดจังได๋เนาะหลวงพ่อช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี ลูกมาเพื่อสิขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อ งวดประจำวันที่ 13เด้อหลวงพ่อเดือนมีนาปี68ก็ขอความเมตตา ให้หลวงพ่อจงซอย เสกโชคเสกลาภให้กับลูกกับหลานญาติโยมเด้อหลวงพ่อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตไป ตรง หัวหลวงพ่อแล้วเนาะกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกครับ ทั้งที่ไม่มีลมครับแสดงว่า หลวงพ่อมหาโชครับทราบนะครับเนาะสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาละครับ ไปได้แล้วผีเสื้อ นำทางก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปได้เด้อบัดนี้สิขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อละบาดนี้ เอา สาธุสาธุ เมื่อนี้ลูกเข้ามาหาหลวงพ่อมหาโชค เพื่อที่จะขอโชค ขอลาภ จากหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อ จงโปรดเมตตา ให้ลูกให้หลานได้เพิ่งบารมี แน่เด้อหลวงพ่อ ถ้าหากว่าหลวงพ่อ สิให้โชคให้ลาภ กับผู้ข้าลูกหลานเหลนโหลนก็ขอให้ย่าพ่อมหาโชค จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากเด้อเนี่ยพอ ให้หมุนโชคหมุนลาภ เลขจากกองสลากเนี่ยพอ ให้มาตก อยู่ในบาตร เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง2ตัวและ3ตัวเด้อเนี่ยพอสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับพ่อผมบอกว่าให้เลขจากกองสลากมาตกอยู่ในบาตรครับปรากฏว่า บาตรฝาเปิดครับแสดงว่าย่าพอมหาโชคครับเพิ่นแสดงปาฏิหาริย์แล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าหลวงพ่อมหาโชคครับเนาะ เพิ่นกะ คงสิ เมตตาแล้วครับท่านผู้ชมครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถตเกจับปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถเกจับปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถเกจับสาธุสาธุ เอาละเนี่ยพอ ถ้าหากว่าเนี่ยพอสิให้โชคให้ลาภตัวใด งวดประจำวันที่1เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2568ก็ขอให้เนี่ยพอจงยิบโชคยิบลาภเลขจากบาทใส่มือลูกใส่มือหลานเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมบาทขยับแล้วแสดงว่า หลวงพ่อ มหาโชครับทราบครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า ญาพ่อมหาโชครับทราบนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสังเกตนะครับเนาะ จีวรครับของหลวงพ่อมหาโชคครับเมื่อกี้ครับ คล้ายๆว่าหลวงพ่อกำลังพลิกไปพลิกมาครับหรือว่าหลวงพ่อตอนนี้กำลังสิ ยื่นมือมาหยิบโชคหยิบลาภจากบาตรนะครับเนาะสาธุสาธุหลวงพ่อเอาละครับท่านผู้ชมครับบาตรขยับครับแสดงว่าหลวงพ่อ สิหยิบโชคหยิบลาภให้ใส่มือนะครับเนาะสาธุสาธุหลวงพ่อ ผู้ขาขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2โตกันเด้อ เนี่ยพอมหาโชค ถ้าหากว่าเลขของสลากมาตกอยู่นี่แล้วก็ขอให้เนี่ยพอมหาโชคจงหยิบลูก ปิงปองจากบาท เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2โตก่อนเด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับ หลวงพ่อมหาโชคครับ ให้แล้วครับเนาะเป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข3ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วเด้อหลวงพ่อ หลวงพ่อเอ้ย ซอยเสกโชคเสกลาภลงในบาตรหลวงพ่อเด้อสิให้ได้กระจีบขึ้นมาโตสุดท้ายแล้วหลวงพ่อสาธุสาธุ ปุเพวสนิวาเสนะปัจจุบันนหิเตนวาเอมตังเชเตเปมังอุปลังเวตุตเกจะปุเพวสนิวาเสนะปัจจุบันนหิเตนวาเอมตังเชเตเปมังอุปลังเวตุตเกจะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแล้วเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเอาละครับจีวรขยับครับ จีวรขยับครับแสดงว่าหลวงพ่อสิหยิบให้เป็นโตสุดท้ายครับ เอาละหลวงพ่อ ดีๆเด้อหลวงพ่อสิเป็นตัวใดก็หยิบใส่มือผู้ขา อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนเด้อหลวงพ่อเด้ออย่าให้ซับหน้าซับหลังเด้อหลวงพ่อให้เข้าตรงๆสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายเนาะสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับเป็นเลข6ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข6ชัดเจนนะครับเนาะ36 36สาธุสาธุ หน้าที่สำคัญมหอนครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนะครับเนาะ ผมสิทำการขอครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัว บ่ว่าสิเป็นเลขหน้าหรือว่าสิเป็นเลขท้าย ลอตเตอรี่เด้อหลวงพ่อ แต่ที่ลูกต้องการอยากได้จริงๆก็คือเป็นเลขไทย3ตัวรางวัลที่1เด้อหลวงพ่อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับสังเกตไม่อยู่ข้าง เทิง หลวงพ่อครับกระดิกกระดิกกระดิกครับ แสดงว่าหลวงพ่อสิยิบโชคยิบลาภได้ซ้ำโตจากบาทครับท่านผู้ชมครับเอาละครับบาทขยับครับแสดงว่าหลวงพ่อจะให้โชคแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับเนาะ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1เด้อหลวงพ่อเด้อสาธุสาธุถ้าหากว่าหลวงพ่อสิให้จะได้ก็จะหยิบใส่มือลูกใส่มือหลานให้ตรงๆเด้อหลวงพ่ออย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อก็ให้นะครับเนาะตัวแรกครับเป็นเลข9ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข9ต่อไปเป็นตัวที่2ให้ตรงๆเด้อเนี่ยพออย่าให้ซับหน้าซับหลัง และก็อย่าให้แปร9เป็น6 6เป็น9 7เป็น1 1เป็น7เนี่ยพอ ให้ตัวใดก็ให้ตรงๆ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุสาธุครับตัวที่2ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยพอมหาโชคครับให้ครับก็ขึ้นเลข2ครับสาธุสาธุ เป็นตา ผีเสื้อกมา อีกแล้วครับ นำทางมาพ่อยังมา ดูการขอโชคขอลาภจากผมอีกครับผีเสื้อสาธุสาธุ เอาละครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ขอเด็ดเด็ดเด้อหลวงพ่อขอไม้ตายไม้เด็ด ให้นอกกองสลากเด้อหลวงพ่อสาธุสาธุเอาละครับตัวสุดท้ายแล้วครับ ว่าสิเป็น92ยังครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข6ครับ926ตรงครับเนาะตรงสาธุสาธุ ชัดเจนครับ926 ครับท่านผู้ชมครับ ไม้สั่นกระดิกกระดิกอยู่ตรงข้างบนศีรษะหลวงพ่อครับ แสดงว่าศีรษะก็ต้องเป็น 6 นะครับ แสดงว่าหลวงพ่อมั่นใจนะครับเนาะ ครับ เป็นเลข 6 ครับ ตัวสุดท้าย 926 นะครับเนาะ สาธุ สาธุครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลวงพ่อเอ้ย หลวงพ่อ งวดนี้ ถ้าหากว่าเข้าสองโตหรือว่าสามโตกะซ่าง ลูกสิได้นำสิ่งของต่างๆ มาถวายให้กับหลวงพ่อมหาโชค ก็ขอให้หลวงพ่อมหาโชค จงให้โชคให้ลาภ คือจั่งซื่อหลวงพ่อเด้อ งวดนี้ให้ปังๆ ครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็ได้เข้ามาขอโชคขอลาภครับ กับหลวงพ่อมหาโชคนะครับเนาะ ซึ่งหลวงพ่อมหาโชคก็ได้ปฏิบัติธรรมอยู่หม่องโคนต้นไม้หม่องนี้ครับ ซ้ำสินำหาหลวงพ่อพ้อกะ อุ้ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ พ้องูแน่ครับ พ้อนก พ้อแมงกะเบี้ยแน่ครับ เจ้าป่าเจ้าเขาหลายเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ แต่ปรากฏว่าไม่ผิดหวังครับ หลวงพ่อให้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเนาะ ส่วนเลขสามตัวครับ หลวงพ่อมหาโชคครับ เพิ่นให้ก็คือ 926 นะครับเนาะ 926 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับเนาะ ส่วนเลขสองตัวครับ ย่าพ่อมหาโชคครับ ก็ได้ประทานโชคประทานลาภให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็คือ 36 ครับท่านผู้ชมครับ 36 ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาศัยอำนาจของหลวงพ่อมหาโชคครับ ที่วัดป่าแห่งนี้จงดลบันดาลนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชคมีลาภ และก็ให้สมหวังสมปรารถนา ให้เงินทองไหลมาเทมา ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ นี่ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ กราบลาเด้อหลวงพ่อเด้อ สาธุ